วันอ้วนโลกหรือว่า World Obesity Day นะครับตรงกับวันที่ สี่ มีนาคมของทุกปี ถูกตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ครับ โดย World Obesity Federation ที่เป็นองค์กรไม่หวังผลกำไร ขึ้นตรงกับองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ครับ โดยมีความมุ่งหวังในการที่จะหยุดการเพิ่มขึ้นของวิกฤตโรคอ้วนทั่วโลกให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หากดูภาพรวมทั่วโลก ปัจจุบันนะครับโรคอ้วนนี้กำลังคุกคามสุขภาพของคนทั่วโลกอย่างมาก ทุกวันนี้มีคนเป็นโรคอ้วนมากถึง แปดร้อย ล้านคนทั่วโลก และโรคอ้วนในวัยเด็กนั้นคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในทศวรรษหน้า โดยจะมีเด็กจำนวนสูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านคนป่วยเป็นโรคอ้วนภายในปี สองพันสามสิบ ครับ คุณมีความเสี่ยงจะเป็นโรคอ้วนหรือยัง เราสามารถวัดประเมินความเสี่ยงได้ง่ายๆครับ ภาวะโรคอ้วนนั้นได้จากการคำนวณจากน้ำหนักและส่วนสูงที่เรียกว่าดัชนีมวลกาย หรือว่า Body Mass Index ที่เรียกย่อๆครับว่า บี เอ็ม ไอ โดยค่า บี เอ็ม ไอ นี้คืออัตราส่วนระหว่างน้ำหนักตัวที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม และส่วนสูงที่มีหน่วยเป็นเมตร ยกกำลังสองครับ เรามาดูเกณฑ์ บี เอ็ม ไอ ของชาวเอเชียก็จะอยู่ที่ตามนี้เลยนะครับ หากค่า บี เอ็ม ไอ นั้นน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เท่ากับว่าคุณน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ หากค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า จะเท่ากับน้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือปกติ แต่ถ้าค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า นั้นมีความหมายว่าน้ำหนักเกินหรือว่า overweight และมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ คือการดูจากลักษณะที่เรียกว่าอ้วนลงพุงครับ มีไขมันสะสมที่หน้าท้องและมีรอบเอวขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน โรคเบาหวาน โรคหัวใจได้มากขึ้น นอกจากนี้ผู้ที่เป็นโรคอ้วนที่เป็นผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ครับ มีโอกาสที่จะอาการรุนแรงจนต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่าคนสุขภาพปกติถึง สอง เท่า สำหรับผู้ชายครับ จะถือว่าลงพุงหากคุณมีเส้นรอบเอวตั้งแต่ เก้าสิบ เซนติเมตร หรือว่า สามสิบหก นิ้วขึ้นไป ส่วนผู้หญิงหากมีเส้นรอบเอวเกิน แปดสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบสอง นิ้ว ก็จะถือว่าคุณอยู่ในภาวะอ้วนลงพุงแล้วครับ สิ่งที่น่าตกใจครับก็คือคนไทยทั้งหญิงและชายนั้นเป็นโรคอ้วนลงพุงถึง ยี่สิบจุดแปด ล้านคน เป็นผู้ชาย หกจุดแปด ล้านคน และเป็นผู้หญิง สิบสี่ ล้านคนครับ คนทั่วไปมักจะเข้าใจนะครับว่าภาวะอ้วนหรือว่าโรคอ้วนนั้นเกิดจากพฤติกรรมเพียงอย่างเดียว เช่นการกินมากเกินไปหรือไม่ค่อยออกกำลังกายครับ แต่อย่างที่เราเคยบอกแล้วครับว่าจริงๆแล้วโรคอ้วนนั้นยังเกิดได้จากอีกหลากหลายสาเหตุครับ เช่น พันธุกรรม การนอนหลับ ยา สิ่งแวดล้อม รวมไปถึงสถานะทางเศรษฐกิจและสังคม ล้วนมีบทบาทสำคัญในการก่อให้เกิดภาวะโรคอ้วนได้อีกด้วย แต่ทราบหรือไม่ครับว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการเกิดภาวะอ้วนก็คือฮอร์โมนกระตุ้นความหิวและความอิ่ม โดยฮอร์โมนจากทางเดินอาหารจะทำหน้าที่เหมือนตัวส่งสัญญาณเคมีครับ ระหว่างร่างกายและสมองที่มีผลต่อพฤติกรรมการบริโภคและการเลือกอาหารของเรา การกินอาหารตามปกติหรือกินเพื่ออยู่ครับที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่า homeostatic feeding เป็นการกินที่มีแรงขับเคลื่อนจากความหิวซึ่งควบคุมโดยฮอร์โมนและแรงกระตุ้นจะจบลงเมื่อสมองรับรู้ถึงระดับพลังงานที่ร่างกายได้รับจากอาหารเพียงพอแล้วครับ ในขณะที่การกินอาหารตามความชอบหรือว่ากินเพราะอยากที่ทางการแพทย์เขาเรียกกันว่า hedonic feeding นั้นหมายถึงการกินเพราะความอร่อยเพื่อความสุขแม้ว่าเราจะรู้สึกอิ่มแล้วก็ตามครับเช่นหลังจากการกินบุฟเฟ่ต์อิ่มแล้วก็สามารถไปต่อกับของหวานได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ย้อนไปสมัยบรรพบุรุษของเราเมื่อ ห้าหมื่น ปีที่แล้วครับมนุษย์เราไม่ได้สามารถหาอาหารกินกันง่ายๆนะครับต้องออกไปล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิตโดยเฉพาะอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงเช่นไขมันน้ำตาลซึ่งหายากมากกว่าพืชผักผลไม้เนี่ยหลายเท่าครับสมองของเราจึงมีระบบอัตโนมัติครับที่คอยสั่งให้มนุษย์นั้นกินน้ำตาลและไขมันให้มากที่สุดเพื่อความอยู่รอดไปได้นานๆชนิดที่เรียกว่าเจอเมื่อไหร่ก็ต้องกินเมื่อนั้นแหละครับทีนี้เมื่อสังคมมนุษย์เจริญขึ้นครับอาหารแคลอรี่สูงไม่ได้เป็นของหายากอีกต่อไปยิ่งปัจจุบันสามารถซื้อหาและก็สั่งมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านแต่สัญชาตญาณในสมองของเรายังคงบอกกับเรานะครับให้เราตั้งหน้าตั้งตาหากินของหวานและไขมันมากๆเหมือนเดิมครับและที่มากไปกว่านั้นครับการกินอาหารหวานๆแคลอรี่สูงนี้เนี่ยยังทำให้เราเนี่ยหลั่งสารโดปามีนนะครับซึ่งเป็นสารแห่งความสุขออกมาด้วยนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เรานั้นปฏิเสธของหวานหรือของทอดมื้อใหญ่ๆได้ยากเหลือเกินเลยครับถ้าอยากรู้นะครับว่าเราหิวจริงๆหรือว่าแค่อยากกินข้อมูลวิจัยจากต่างประเทศเขาก็มีวิธีง่ายๆที่จะช่วยแยกแยะได้นะครับปัจจัยเบื้องต้นก็เช่นถ้าเราไม่ได้กินอะไรเลยเป็นเวลานานหลายชั่วโมงและท้องเริ่มร้องสิ่งนี้เป็นสัญญาณชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ร่างกายถึงเวลาต้องกินเพิ่มเติมพลังงานไปแล้วเราก็สามารถกินอาหารได้ตามปกติแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรากินอาหารจนอิ่มนะครับแต่ยังรู้สึกว่าอยากกินอยู่เริ่มอยากสั่งขนมหวานปิดท้ายอาหารมื้อใหญ่ๆแล้วแล้วก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องบอกตัวเองดังๆแล้วนะครับว่าพอได้แล้วเพราะขนมหวานที่เรากินต่อไปนี้ไม่ได้กินเพื่อเพิ่มพลังงานนะครับแต่เพื่อเพิ่มเติมความสุขความอยากเพิ่มความสุขให้สมองของเราก็แค่นั้นแหละครับ การควบคุมความหิวที่สำคัญมากนะครับที่เรามักจะมองข้ามกันมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการนอนหลับอย่างเต็มที่นี่แหละครับตรงนี้อาจจะขัดกับความเข้าใจของหลายๆคนนะครับที่คิดว่าการไม่หลับไม่นอนนี้จะทำให้ร่างกายซูบผอมครับเพราะว่าต้องเอาพลังงานเนี่ยมาใช้มากกว่าแต่เอาเข้าจริงแล้วครับมีผลวิจัยชี้นะครับว่าการนอนหลับเต็มที่เนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและผลวิจัยนี้ยังชี้นะครับว่าการนอนน้อยร่างกายยิ่งหิวมากกว่าเดิมเพราะสมองจะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เราเนี่ยหิวมากกว่าปกติถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นำไปสู่การกินมากเกินปกติแต่เผาผลาญน้อยครับนำไปสู่อาการของโรคเบาหวานและโรคอ้วนในที่สุด ปัจจุบันนะครับมีวิทยาการรักษาโรคอ้วนอยู่ สาม วิธีครับ คือการปรับพฤติกรรม การควบคุมน้ำหนัก โดยใช้ยา และการรักษาโดยการผ่าตัด ซึ่งควรทำอยู่ในความดูแลของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ลดน้ำหนักเป็น สิบ สิบ กิโลถึงจะมีสุขภาพดีได้นะครับ การลดน้ำหนักได้เพียงแค่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของน้ำหนักตัวทั้งหมดเลย มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ความดันโลหิตที่ดีขึ้น ลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด เช่นคนที่หนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม หากจะลดน้ำหนักได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัวก็จะลดลงเหลือ เก้าสิบห้า กิโลกรัม แม้ว่าน้ำหนักในส่วนนี้จะยังอยู่ในช่วงน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วน แต่การลดน้ำหนักเพียงเล็กน้อยนี้แหละครับ สามารถลดปัจจัยความเสี่ยงสำหรับโรคเรื้อรังที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนได้แล้วนะครับ ผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าโรคอ้วนและมีไขมันพอกตับ การลดน้ำหนักอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยลดภาวะการสะสมของไขมันที่พอกตับลงได้ด้วย สำหรับผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ถ้าลดน้ำหนักได้อย่างน้อยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะช่วยลดอาการปวดข้อเข่าและการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นด้วยครับ ดังนั้นหากเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้ครับ แม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็ช่วยให้ร่างกายรับผลกระทบจากภาวะอ้วนนั้นได้ดีขึ้นแล้วครับ และคุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายตลอดเวลา เพราะผลวิจัยชี้นะครับว่าการออกกำลังกายหนักๆเป็นระยะเวลาสั้นๆ ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยเช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าสำหรับวันอ้วนโลกในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีธีม Everybody needs to act หมายถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในภาวะโรคอ้วน รวมไปถึงคนที่อยู่รอบข้างจำเป็นต้องเริ่มต้นกันอย่างจริงจังครับ เพื่อความเข้าใจและการป้องกัน และการรักษาโรคอ้วนของโลก ความน่ากลัวของโรคอ้วนก็คือการเป็นจุดเริ่มต้นครับทำให้เกิดโรคเรื้อรังอื่นๆนั้นตามมา ซึ่งจะลดทอนคุณภาพชีวิตให้แย่ลง และมีโอกาสเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ครับ บางคนอาจจะเคยจำได้ถึงวิธีการลองลดน้ำหนักมาด้วยวิธีต่างๆแล้ว แต่ที่สุดก็กลับมาจุดเดิม หรือน้ำหนักที่มากเกินไปกว่าเดิม อย่ากลัวนะครับที่จะเดินเข้าไปปรึกษาเรื่องน้ำหนักกับแพทย์ เพราะสิ่งที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาโรคอ้วนได้ถูกจุดก็คือการค้นหาสาเหตุที่แท้จริง และนำไปสู่การแก้ไขที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณครับ คุณสามารถลดความเสี่ยงการเป็นโรคอ้วนได้ง่ายๆ เพียงแค่ลงมือทำครับ